สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องมอมอเบเล่คลิปนี้แอดมินก็จะพาทุกคนมาดูกันที่รายการออลสตาร์ของลีกญี่ปุ่นครับ ที่แน่นอนว่าวันนี้ก็มีการจัดการแข่งขันแล้วสำหรับฝ่ายหญิง ซึ่งตัวแทนจากสาวไทยของเราก็มีถึง สอง ท่านเลยครับ ก็คือชัชชุอรกับทัดดาวนั่นเอง แต่ก่อนหน้านี้อย่างที่เราทราบกันเลยว่าชัชชุอรเธอยังมีอาการบาดเจ็บน่าจะเป็นที่หัวไหล่จึงทำให้ไม่สามารถลงเล่นได้ แล้วนี่แหละครับบรรยากาศเมื่อสองพี่น้องสาวไทยของเราได้มาพบเจอกัน นานๆจะได้มาพบเจอกันนะครับ มาพบเจอกันที่รายการออลสตาร์ทำให้เราได้เห็นบุ๋มบิ๋มตัวติดกับทัดดาวนึกแจ้งเลยครับสำหรับวันนี้สองสาวไทยของเราอยู่ด้วยกันอบอุ่นมากๆเลย แล้วก็มีโมเมนต์ความน่ารักต่างๆ เกิดขึ้นมากมาย อย่างที่เราได้เห็นในคลิปนี้เลยครับ แล้วมาดูกันที่โมเมนต์ถัดไป เป็นโมเมนต์ของชัชชุอรโมกศรีที่เมื่อเข้ามาอยู่ในสนาม ก็มีน้องๆ เอฟ ซี ตัวจิ๋วครับมาขอลายเซ็นด้วย ก็ถือว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่น่าจะเป็นแรงบันดาลใจดีๆ ให้กับน้องๆรุ่นใหม่ได้เป็นอย่างดีเลยครับ ไม่ใช่แค่คนไทยของเราแต่ชาวญี่ปุ่นเขาเห็นชัชชุอรแบบนี้ ไปร่วมเล่นลีกสโมสรแล้วก็ทำผลงานได้ดีแบบนี้ น้องๆก็ปลื้มนั่นเองครับ โมเมนต์ถัดมาก็มาดูโมเมนต์ความน่ารักของสองสาวไทยของเราอีกแล้วชัชชุอรกับพี่แนนทัดดาวนี่แหละครับ ตัวติดกันจริงๆ วันนี้มีการเซลฟี่ สีหน้าต่างๆ ก็ดูแฮปปี้มากๆเลยล่ะครับ ก็ถือว่าเป็นโมเมนต์ที่เห็นแล้วอบอุ่นจริงๆนะครับ ที่พี่น้องสาวไทยของเรามีการ support แล้วก็มีการเชียร์กันอย่างดีงามแบบนี้เสมอมาอยู่แล้ว แล้วสิ่งหนึ่งที่วันนี้แฟนๆต้องบอกเลยว่าสวยงามมากๆก็คือลุคของสองสาวไทยของเราในสนาม ไม่ว่าจะเป็นแนนหรือว่าชัชชุอรโมกศรีก็สวยมากๆเลยครับ ในชุดการแข่งขันดำตัดกับสีทองทองในวันนี้ถือว่าใส่แล้วดูขาวสวย สาวญี่ปุ่นสุดๆไปเลยล่ะครับ ถือว่าขึ้นมากๆเลยสำหรับสาวไทยของเราเมื่อได้ใส่ลุคนี้ในวันนี้ อย่างชัชชุอรก็ดูได้เลยครับจากภาพสวยออร่ามากๆเลยจริงๆ ธรรมดาที่ไหนล่ะครับ สาวไทยของเราไม่ธรรมดาอยู่แล้ว ซึ่งหลายๆคนก็เสียดายนะครับที่ชัชชุอรบาดเจ็บทำให้ไม่สามารถลงสนามได้ เพราะบางคนรอดูชัชชุอรไขว้กับคนนั้นคนนี้ก็ไม่เป็นไรครับ ถือว่าน้องของเราได้พัก แล้วก็เตรียมลุยลีกใหญ่กันต่อเมื่อหายดีหรือว่าดีขึ้นกว่านี้ แล้วนี่แหละครับเป็นภาพบรรยากาศของเกมการแข่งขัน ไปกันที่ชัชชุอรโมกศรีเธอก็ได้มีการนั่งเชียร์เพื่อนๆอยู่ข้างสนาม มีการทำท่าทางต่างๆ ยกไม้ยกมือเพื่อเป็นการเชียร์เพื่อนร่วมทีมนั่นเองครับ น่ารักจริงๆเลย ไม่ได้ลงสนามก็เป็นกองเชียร์ที่น่ารักสุดๆไปเลยครับสำหรับเธอคนนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีงามนะครับ ที่วันนี้สาวไทยของเราได้มีโอกาสได้สัมผัสกับเกมออลสตาร์ของลีกญี่ปุ่น ก็ถือว่าเป็นความน่ารักโมเมนต์แห่งความสุขจริงๆครับ